สำหรับเกมวันนี้นะคะ กว่าที่เราจะเอาชนะเขามาได้ใน3-2 เซตก็เป็นเรื่องที่ถือว่าแบบก็ยากลำบากพอสมควรค่ะ เพราะว่า เราก็เล่นยากคือด้วยความที่เขาเสิร์ฟดีแล้วเขาก็บล็อกดีค่ะ แต่เราสามารถปรับข้อผิดพลาดปรับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็ ปรับเกมปรับข้อผิดพลาดได้ แล้วก็ดึงกลับมาจนเราสามารถชนะเขาได้ก็ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะในส่วนตัวเกมของตัวเองวันนี้เล่นเป็นยังไงพอใจกับเกมตัวเองบ้างไหม
ก็ สำหรับหนูนะคะพอใจแต่ว่ามันยังไม่สุดอยากให้มันดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็แมตช์ต่อไปก็จะพยายามดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้มากกว่านี้ค่ะ
ที่ว่าไม่สุดนี่มันเกิดจากอะไรคะเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าอาจต้องบอกก่อนนะคะว่าแบบพอแบบยังไงอะเราห่างหายไปนานเนาะแล้ว ตรงที่สถานที่ที่เราซ้อมกับตรงนี้มันก็อาจจะไม่เหมือนกันลมมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้ความรู้สึกเราเหมือนกับเอ้ยทำไมบอลมันเบาจังแบบมันมี สิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยเข้ามาทำให้เราคิดแต่ว่า ก็เราก็ไม่ได้เสียสมาธิกับตรงนั้นมากแต่ว่ามันอาจจะแบบเอ้ยแปลกๆไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเหมือนยังกักฟอร์มอยู่นิดนึงค่ะ
คู่แข่งด้วยเนาะวันนี้ก็เล่นกับเขายากเนาะ
ค่ะใช่ค่ะว่าเขาต้องบอกเลยว่าเขาบล็อกดีมาก เพราะว่าเราหลอกเขาแต่ว่าเขาก็แบบเซฟบล็อกได้เขา ยังเซฟบล็อกได้แล้วก็สามารถรุกเรากลับได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ก็ฝากแฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีม QMIN CVC ด้วยนะคะ พวกเราจะระเบิดฟอร์มออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ